อะไรคือความสุขของคนวัยเกษียณ จริงๆเนี่ยเงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทำให้คนวัยเกษียณเนี่ยสามารถที่จะมีความสุขได้ยาวๆเลยนะ คือถ้าเรามีเงินเนี่ยเราจะควบคุมชีวิตได้ อยากกินอยากเที่ยว อยากได้อะไร เราก็เลือกได้ แต่ถ้าเราไม่มีเงิน ชีวิตจะควบคุมเราแทน กินได้แบบนี้ไปได้เท่านี้ จะทำอะไรก็ต้องดูเงินในบัญชี ใครที่บอกว่าเงินไม่สำคัญน่ะพี่ว่ามันไม่จริงนะ เพราะถ้ายิ่งอยู่ในวัยเกษียณเนี่ยเงินมันจะโคตรสำคัญเลย ทำไมมันถึงสำคัญ ก็เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีอายุที่ยืนยาว ได้เห็นอนาคตของลูกหลาน ใครที่มีเงินเยอะก็จะได้มีความสุขกับการใช้เงินที่ตัวเองหามาทั้งชีวิต แล้วก็ต้องมีสุขภาพจิตที่ค่อนข้างดีด้วย เพราะเราไม่รู้เลยนะว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยเราจะเจอกับปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง ความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของครอบครัว คนวัยเนี้ยก็อยากอยู่ใกล้ชิดลูกหลาน อยากเห็นความเติบโต อยากเห็นความสุข ความก้าวหน้าของลูกหลาน วัยเนี้ยเป็นวัยที่คิดถึงเพื่อน อยากไปเจอเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันมานาน แล้วถ้าเรามีเงินนะ เราจะมีโอกาสได้เที่ยวแบบสบายๆ เที่ยวแบบที่ใช้เงินได้เต็มที่ หรือถ้าคนที่ชอบทำบุญก็จะมีความสุขมากเลยที่เงินที่เราหามาทั้งชีวิตเราเอามาทำบุญได้ด้วย พี่ว่าเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับคนวัยเกษียณที่มันจะสร้างความสุขได้ แต่ถ้าไม่มีเงินแล้วอ่ะ แล้วดันอายุยืนด้วย อันเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่เลย ชีวิตอาจจะไม่มีความสุขก็ได้